คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ กลับมาเจอกับพี่ม้านั้นเพื่อนนะ อยู่กันในเกม ROMA นะครับ แก้มือกันหน่อยนะเพื่อนนะรอบนี้นะ750ไปเลยครับเทอร์โบ กดไม่เตะโอ้ยโบนัสเกือบลงว่ะ ไปครับ กดมือกันไปก่อนนะเพื่อนนะ มาว่ะฟรีเลย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับนะ ไป ทุนน้อยช่วงนี้ไม่แตกเลยนะเพื่อนนะ พี่ม้าก็เลยจัดหนักมาเลยนะครับ รอบนี้ 3,250 ไปครับ ชิวๆ เต็มเครื่องไป ออโต้ไปเลยนะเพื่อน ไปครับ ยาวๆ ไม่ต้องกดจำนวนรอบ ยาวเท่าที่ไหว <laughs> ฟรีอีกแล้วครับผม <laughs> ไปกันต่อครับผม อย่าช้าเรื่อง โห ต้องกดพอก่อนนะ <laughs> เฮ้ย ไปครับ 10 รอบ หรือว่าโล โอ้ย ทำไมไม่เป็นโล่วะ แถว3อ่ะ มันเป็นอะไรวะเฮ้ย โห วันนี้มันฟรีบ่อยนะเพื่อนนะ รอบที่3แล้วครับผม วันนี้ทำลายสถิติหรือเปล่า ฟรีบ่อยขนาดนี้ ต้องแตกแล้วป่ะ แต่ว่ายังไม่ ลายยังไม่เปลี่ยนเลยนะเพื่อนนะ ไปลอง1,500ดูเผื่อลายจะเปลี่ยนนะ โอ้โหเหลือ12,000ว่ะ เออ 7,000 2,000 กรุบกริบกรุบกริบ เนี่ยว่าว3เฮ้ย โอ้โห มาเถอะ ขอร้อง โอเค <laughs> โอเคครับ โอเคครับ <laughs> เอ้ย เข้าทุน หัวเราะเหมือนได้กำไร โอ้โห โห แล้วดูวาย วายวาย ไป เอ้ย โหย 1,500พอ10รอบครับ ฟรีอีก อือหือ เกือบฟรี ยังไม่ได้กำไรเลยนะเพื่อน ได้แต่ทุน โอ้โห ถ้าดอก15,000นั้นไม่มานี่น่าจะจบไปแล้วนะ มันยากเย็นอย่างวะเฮ้ย วันนี้ ดาบมาว่ะ ฟรีอีกแล้ว เออ เบ็ด1,500นั้นเพื่อน เข้าฟรีอีกแล้วครับ ไป อย่าให้เสียไอ้น้อง 14,000ก็ถือว่าไม่บางนะ ก็โอเค <laughs> เออ ย้ำออโต้ไปซะอีกรอบนึง ลายไม่เปลี่ยนเลยนะเพื่อนๆ โลเต็มเครื่อง2วิธีว่ะ เออ เต็มเครื่องอีก <laughs> เฮ้ย สุดยอดไอ้น้องรายนี้ของชอบเลย โอ้โห ของชอบว่ะ โอ้โห ขออนุญาตเลิกเลยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ <laughs> บวก 25,000 นะ ขออนุญาตเลิกเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันรอบหน้านะเพื่อนๆรอบนี้แอดลาไปก่อนสวัสดีครับ